ผอมได้ไม่ต้องรอชาติหน้า วันนี้นะคะครูพินมาบอกตัวช่วยเด็ดที่ทำให้ครูพินตัวเล็กลงแบบนี้เลยค่ะ ตามมากันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะครูพินมาบอกเคล็ดลับนะคะฟิตหุ่นอย่างไรให้ดีนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ เมื่อก่อนครูพินเนี่ยใส่เสื้อผ้าไซส์ M กับไซส์ L นะคะ แล้วก็ก่อนกิน SMLoc เนี่ยครูพินเอว28 นะคะ เอวครูพินลดไป 3 นิ้วเลยนะคะ หลังจากกิน SMLoc เพียงแค่ 2 กล่องค่ะทุกคนค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เขาช่วยบล็อก เบิร์นนะคะ ไขมันเก่าให้ออกไป แล้วก็บล็อกเบิร์นนะคะ ไขมันใหม่ น้ำตาลแป้งที่มันจะเข้ามาใหม่นะคะ ให้เราด้วย ดังนั้นสำหรับใครที่เป็นสายกิน สายปาร์ตี้ โอ้โห สายนะคะ หมูย่างหมูกระทงหมูกระทะนะคะ บอกเลยว่าถ้าไม่อยากเอาไขมันหรือแป้งอย่างเงี้ยนะคะ เข้าไปสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย เราต้องบล็อกมันก่อนค่ะ ด้วยการกิน SMLoc ก่อนอาหารมื้อหนักๆนะคะ 10 นาที หรือถ้าเราไม่ใช่สายกิน แต่อยากให้ตัวนี้เข้าไปช่วยเผาผลาญไขมัน และเราก็อยากให้ตัวเราเล็กลงลดน้ำหนักด้วยนะคะ แนะนำกินก่อนอาหารเช้า 10 นาที 1 เม็ดแล้วก็ก่อนอาหารนะคะกลางวัน 2 เม็ดไม่ใช่ ก่อนอาหารกลางวันนะคะ 10 นาทีเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะก็สรุปว่ากินวันละ2นะคะ กินวันละ2เนาะก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้สำหรับครูพินส่วนตัวครูพินนะคะว่าเฮ้ยนอกจากเอวลง 3 นิ้วนะคะ เอวหายไป 3 นิ้วนะคะ ทุกคนค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าโอ้โหรู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าอะไรก็หลวมไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมาใส่ S และ M นะคะ เสื้อผ้านะคะ หลวมและมันเบาตัวสบายตัวมากค่ะ ไม่มีอาการข้างเคียงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเลิศมาก ซึ่งอยากจะเล่ามากเลยค่ะ เมื่อ 2-3 วันก่อนไปกินหมูกระทะมาเนาะก็เราก็กินอันนี้ไปก่อนหมูกระทะ 10 นาทีค่ะ กินให้เอ็มล็อกไป ปรากฏว่ากลับมาบ้านกินแล้วนะ กลับมาบ้านชั่งน้ำหนักนะคะ โอเคพรุ่งนี้เช้าเราคิดว่าถ้ามันไม่ขึ้นมันก็เท่าเดิมแน่เลยน้ำหนักนะคะแต่พอเรามาชั่งเราตกใจเฮ้ยน้ำหนักหายไป 5 ขีดอะพูดง่ายๆคือหายไปครึ่งโลอะจากการกิน SMLoc บล็อกไปก่อนค่ะทุกคนค่ะ คือเลิศมากอะคือบอกเลยว่ามันเป็นตัวช่วยที่สุดยอดสำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆคนไหนที่อยากดูแลหุ่นนะคะครูพีแนะนำตัวนี้คือกินง่ายแค่แกะออกมานะคะ จากแคปซูลของเขาเนี่ยก็ใส่น้ำแล้วก็กินได้เลยก็คือกินปกตินี่แหละเหมือนกินนะคะยาเหมือนกินอะไรอย่างนี้เนาะคือไม่ต้องชงไม่ต้องเสียเวลาชงไม่ต้องเสียเวลาเตรียมแก้วเตรียมน้ำนู่นนี่นั่นคือกินแล้วก็น้ำตามได้เลย กินง่ายนะคะ1กล่องมี10แคปซูล590 บาทสำหรับใครสนใจ ก็สามารถติดต่อสอบถามตัวแทนจำหน่ายได้เลยหรือว่าทักครูพินส่วนตัวได้เลยนะคะ